ป้อนเอี่ยมเนี่ยนะ
อุ้ย อุ้ย
เยี่ยม คันดีทอกครับรอก KUSA M3 ครับ เฮียมันเอาอีกเลย
โอ้มีเยอะนะเนี่ยมีเยอะเลย
มันไม่ได้โทษหรอกไตอามไตอาม
อุ้ยคุณ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมมี รอกหยดน้ำนะครับ ที่หลายคนถามหานะครับ มันเข้ามาใหม่แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นสีใหม่แล้วก็เวอร์ชั่นใหม่ ที่สำคัญวันนี้ผมมีตัวอัปเกรดให้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากตีไกลกว่าเดิม ตีรื่นกว่าเดิม เดี๋ยวจัดให้ครับวันนี้มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ รอกตัวนี้นั่นก็คือ KUSA
M3
M3 นะครับ ตัวนี้เป็น KUSA M3 นะครับ body นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ตัวนี้ผมขายมาก่อนหน้านี้ก็มันไม่เข้ามาตั้งนานแล้วครับ แต่ก่อนเป็นสีอะไรวะ ขาสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินสีฟ้า
ใช่ใช่รอกตัวนี้รอบเท่าไหร่ เดี๋ยวดูให้นะครับ
รอบ7
ตัวนี้เป็นรอบ 7.2.1 นะครับ ลูกปืน 5 ball bearing ครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักเบรก 10 กิโล up นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น spool ทรงวีด้วยนะครับ นี่
ลื่นมาก
ปกติมันก็ลื่นอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ผมมีตัวมาอัปเกรดให้ด้วยครับตัวนี้
สีอัปเกรด
มีซ้ายและขวา มี2สีด้วยนะครับ มีสีแดงนะครับ ขาแดงนะครับ spool แดงทรงวีนะครับ แล้วก็ที่ปรับคอ spool จะเป็นสีแดงครับ แล้วก็ สีดำทองนะครับ ขาดำ spool ดำทองนะครับ แล้วแต่คนชอบตัวนี้นะครับ ผมรับประกันความลื่นเลย ถ้าตัวนี้ซื้อไปแล้ว ไม่ลื่นนะครับ ก็คือแบบเขาเรียกว่ายังไงนะ มันเป็นเขาเรียกว่าเฟืองตัวนี้มันลื่นที่สุดแล้วมาดูใกล้ๆครับมาดูเห็นไหมนี่ผมหมุนนะผมหมุนใส่ไม้ไม่ได้ยินเลยนะนี่ เห็นไหม
แบบลื่นมาก
นี่แบบลื่นมากครับ ตัวนี้ลื่นมาก รอกปกติจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมเอาข้างขวามา
ข้างขวา
รอกปกตินะครับ จะเป็นลูกปืนปกติทั่วไปนะครับ จะเป็นลูกปืนสแตนเลสสตีลนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมกำลังจะทำแบรนด์ PK Speed ครับ นั่นก็คือลูกปืนผมได้สั่งนำเข้ามาครับ จากเกาหลีนะครับ ตัวนี้เป็นลูกปืน เขาเรียกว่าลูกปืน อะไรวะเซรามิก นะครับ
มันจะมีความลื่นเป็นพิเศษ
นี่เป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชมนะครับ ผมสั่งเข้ามา10,000 กว่าตัวนะครับ ลูกปืนตัวนี้นะครับ ผมสั่งเข้ามา10,000 กว่าตัวนะครับ ผมจะนะครับ จะมี2รุ่นให้ท่านผู้ชมเลือกครับ นี่ ลูกปืนตัวนี้รับประกันตีลื่นแน่นอนครับ ตัวนี้ข้างในลูกปืนตัวนี้อ่ะจะเป็น ลูกปืน ball bearing ลูกกลมๆอ่ะเซรามิกนะครับ มันจะ อยู่ข้างในตลับลูกปืนจะมีหลายๆลูกอ่ะเขาเรียกว่าเซรามิกนะครับ1ไม่เกิดความร้อน2นะครับเวลาตีนะครับพอลูกตรงกลางมันเบาเวลาตีมันทำให้รอบมันจัดขึ้นนะครับตีได้ไกลมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมจะมี2ราคานะครับราคาแรกจะเป็นตัวทั่วไปครับจะเป็น
ลูกปืนธรรมดา
ลูกปืนทั่วไปใช่นะครับอยู่ที่ปกติราคา750 บาทครับตัวนี้จะอยู่ที่750
ว้าว
บาทครับเลือกข้างเลือกสีได้นะครับเลือกข้างเลือกสีได้นะครับและแต่ จะมีอีกตัวหนึ่งราคาที่ผมจัดให้เป็นรอกอัปเกรดครับผมแต่งภายในให้ด้วยให้มันลื่นขึ้นกว่าเดิมนะครับตีง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็อัปเดตลูกปืนให้นะครับผมจะขายอยู่ที่ราคา899 บาทครับตัวนี้จะเป็นตัวอัปเกรดครับฝาลูกปืนจะเป็นคนละตัวครับตัวนี้จะตีง่ายตีลื่นกว่าเดิมไปเดี๋ยวไปดูนะครับผมจะเทียบให้ดูนะครับผมจะเอาไป2ฝาเลยจะเป็นฝานะครับฝาตัวไม่อัปเกรดกับตัวอัปเกรดนะครับเรามาดูกันว่าตัวไหนจะตีไกลกว่ากันครับ ไปดูครับผม
มีให้เลือก
แจ๋ว สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมได้ KUSA M3 นะครับผมจะมาลองตีให้ดูนะครับสำหรับใครที่นะครับสงสัยว่าลูกปืนแต่งกับไม่แต่งตัวไหนมันตีดีกว่ากันนะครับผมจะอธิบายแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็คือระบบหน่วงเหมือนกันเท่ากันทุกประการนะครับแล้วก็นะครับปรับหน่วงเท่ากันด้วยนะครับจะมาลองดูว่าลูกปืนแต่งกับไม่แต่งนะครับมันจะมีอัตราการตีเหยื่อตัวเดียวกันนะครับมันจะไกลจะใกล้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันนะครับผมบอกเลยว่าผมทดสอบตีมาก่อนที่จะสั่งผลิตนะครับลูกปืนตัวนี้หรือว่านำเข้ามาจากประเทศเกาหลีนะครับผม เอาลองมาทดสอบเรียบร้อยนะครับมันห่างกันไม่เยอะครับท่านผู้ชมนะครับอาจจะใกล้กัน จากที่เปลี่ยนกับไม่เปลี่ยนประมาณเมตรหนึ่ง2 เมตร3 เมตร4 เมตร5 เมตรไม่เกินนี้ครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่ว่านะครับ ถ้าเราตีเข้าหมายแล้วนะครับตีเข้าหมายแล้วถ้าสมมุติว่าปลามันระแวงระแวงนะครับถ้าท่านผู้ชมตีเหยื่ออยากให้มันขึ้นฝั่งแต่รอกเราประสิทธิภาพหรือว่าลูกปืนเรามันหนืดมันตีไม่ถึงนะครับไม่ถึงฝั่งลากลงมานะครับมันค่อยกัดนะครับบางทีนะครับแต่ว่าสมมุติว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้วนะครับมันทำให้ท่านผู้ชมตีไกลขึ้นไปเมตร2 เมตร3 เมตรผมว่าคุ้มครับคุ้มมากนะครับเพราะว่าเวลาท่านผู้ชมออกไปตกปลาก็อยากได้ปลากันทุกคนนะครับอยากสนุกสนาน ในกิจกรรมตรงนี้นะครับผมเข้าใจดีเลยเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับหลักเกณฑ์การวัดนะครับตีจากนี่ไปหาหลักไม้ตัวนั้นนะครับตีจากนี่ไปหาหลักไม้ตัวนั้นครับเราจะตี ฝาละ2ไม้ครับตัวนี้ฝาไม่แต่งตี2ไม้ตัวนี้ฝาแต่งตี2ไม้เหมือนกันเราจะมาวัดกันว่ามันจะ เห็นความแตกต่าง เด๊ะๆไหมท่านผู้ชมนะครับปรับอยู่ตรงนี้นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมจะใช้ตัวไม่แต่งก่อนนะครับตัวเป็นเดิมโรงงานนะครับจับไว้ตากล้อง โอเค นะครับใส่เข้าไปครับท่านผู้ชม
ไอเทมพร้อม
โอเคมายืนอยู่ตรงนี้ครับ ยืนอยู่จุดเดิมนะครับโอเคไป นี่ ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับไม่ถึงหลัก ตีไม่ถึงหลักไม้นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกไม้หนึ่งนะครับเราจะตีกัน2ไม้ครับ เราจะตีกัน2ไม้ครับท่านผู้ชมมา นี่ท่านผู้ชมก็ไม่ถึงหลักไม้นะครับมาเอาฝามา ฝาแต่งมาเราจะวัดกันแบบนี้เลย นะครับให้เห็นชัดๆกันไปเลยครับท่านผู้ชม โอเค มา โอเคอ่ะ นี่ฝา แต่งเปลี่ยนใส่ครับ โอเคมาครับยืนอยู่ที่เดิมครับ ตอนนี้มันเหมือน จะเท่าเดิมนะครับเพราะว่าผมไม่กล้าใช้แรงเยอะเพราะว่ากลัวมันฟู่นะครับเดี๋ยวขายหน้าท่านผู้ชมนะครับมา อีกไม้หนึ่งผมจะใช้แรงเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค นี่ไกลขึ้นนะไกลขึ้นนะ ไกลขึ้นอีกประมาณเมตรกว่า2เมตรนะครับก็เป็นผลนะท่านผู้ชมสำหรับใครคนไหนที่มองว่าอยากได้ความไกลความลื่นของนะครับ รอกนะครับเพิ่มนะครับ ส่งเหยื่อได้ไกลขึ้นผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง ไอเทมที่ท่านผู้ชมควรมีนะครับ100 กว่าบาทเองท่านผู้ชมเดี๋ยวตีให้ดูอีกไม้หนึ่ง นู่นน่ะถึงหลักไม้เลย
โอ้โห เลยอีก
เลยหลักไม้นะ
เลย
เป็นไงซูมดิเห็นไหมตรงที่มันตกอ่ะ เห็นไหมโอเคท่านผู้ชมฝากไว้ด้วยนะครับมันห่างกันไม่เยอะครับมันตีไกลห่างกันไม่เยอะครับประมาณเมตร2เมตร3เมตร4เมตร5เมตรไม่เกินนี้นะครับแต่ว่า ในผลในด้านการตกปลานะครับ 100% นะครับถ้าตีเข้าหมายแล้วเหยื่อกระแทกน้ำก่อนถึงข้างฝั่งนะครับสมมติว่าเราตีข้ามฝั่งใช่ไหม นะครับมันทำให้เหยื่อเราไปถึงฝั่งนู้น แบบขึ้นฝั่งไปเลยแล้วค่อยๆลากลงมาปลาจะกัดดีกว่าครับดีกว่าตีไปกระแทกหน้าริมข้างฝั่งนะครับปลามันอยู่ริมฝั่งกระแทกปุ้งปลาหายนะครับฝากไปด้วยครับ KUSA M3 แบบแต่ง899 บาทครับแบบไม่แต่งนะครับฝาเดิมแบบนี้นะครับไม่อัปเดตนะครับไม่อัปเดตภายในไม่อัปเดตตัวรอกนะครับจะอยู่ที่ประมาณ750 บาทครับฝากไว้ด้วยครับ รักครับท่านผู้ชมแจ๋ว ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาลองตีรอก KUSA M3 ให้ดูนะครับว่ารอกตัวนี้นะครับมันตีมีประสิทธิภาพแบบไหนนะครับไปดูกันนะครับผมจะตีเหมือน skipping เข้าทางข้างนะครับตัวนี้รอกตัวนี้ถ้าแต่งลูกปืนมาแล้วทำได้ดีมากครับผมจะ skip เข้าไปข้างล่างนะครับ ยังไงท่านผู้ชม สุดยอดไหม นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีเดี๋ยวให้ดูอีกที ทำไมไม่กัดโชว์ลูกค้าหน่อยสิ นี่เดี๋ยวตี skip เข้าตรงนั้นนะครับไป เฮ้ยขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน เอาใหม่เอาใหม่ท่านผู้ชมโหล test โหล test เอาใหม่ครับ นี่ เป็นไงกัดดิกัดดิ โอ้เป็นไงสุดยอดไหม ให้ดูอีกทีดูอีกที นะครับ ให้ดูอีกทีครับ เป็นไงแม่นไหม แม่นไหมแม่นไหม
โคตรแม่นอ่ะ
โอ้โห ครับ KUSA M3 ตัวนี้นะครับถ้าใครอยากเล่น skipping นะครับผมแนะนำเลยนะครับแต่ว่าต้องแต่งลูกปืนด้วยนะเพราะว่าเวลาเหยื่อมัน skip อ่ะ นะครับถ้าลูกปืนทั่วไปมันอาจจะ มีปัญหาอ้าวไอ้เหี้ยกัดโชว์กูเลยเหรอ <laughs> โอเคครับฝากไว้ด้วยครับตี skipping ได้นะไอ้ตัวนี้นะครับ750 บาทถ้าตัวอัปเกรดลูกปืน899 บาทครับฝากไว้ด้วยครับ ธนากร ฟิชชิ่ง แล้ว โอ้ยคือสวยปิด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 
ไอ้กระเตียงข้างนี้ นี่กู
มานี่ดีกว่าหาเขียดให้ไหม
มันบอลเอี่ยมเนี่ยนะ บอลเอี่ยมเนี่ยนะ
ตาเขียดเด้อ
แอนไป นี่เลยปะวะ
ไปอยู่
ว่าใช่คือใส่เขียด
สวนบ่สวนบ่ สวนบ่อาม
โอ้มันขึ้นอยู่พุ่นเลย
โอ้ยแต่ขั้นทรงโดนท้ายเด้
อุ้ย
ตัวใหญ่ได้นี่ อยู่
โอ้
เฮ้
โห
เจ้าแก่เจ้าแก่
ไอ้เหี้ยสาวเป็นรุ่นมือ ไอ้เหี้ยสาวเป็นรุ่นมือ ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยโฆษณาอามเกียรติซิ่งนะ
โอ้เอาเขียดซิ่งครับผม
และอามเกียรติซิ่งครับ
โอ้ยเหี้ยแม่งเป็นรุ่นมือกูได้ไงวะ
โอ้ย ป่ามันบ่ใช่ย่อยเด้อ
มา ไอ้เหี้ย
ป่ามันนั่นฝนตกไหมมันเรียกติดเชิง
คันดีทอกครับลอก KUSA M3 ครับนี่มาดูอาร์มเขียดซิ่งครับไอ้เหี้ยมันหลุดมือกูได้ไงวะ
โอ้ยค่าดวงเบ็ดธนากรนะครับ
นี่ โอ้ คือมันนะวะเดี๋ยววะ ไอ้เหี้ยมันเอาอีกเลยเนี่ย
โอ้มีเยอะนะเนี่ยมีเยอะเนี่ยเป็นฝูง
ไม่ได้โพดว่ะไตอามไตอาม
อุ้ยบุระบุระ บุระอาม
นึกว่านี่เดี๋ยว
ไอเจียมมาลองตีแล้วเนี่ยอยากตกเลย
เด้ไอ้เหี้ยมันหลุดมือเด้งเดี๋ยววะ
ลองมึง